สาวงามได้รับการห่อหุ้มด้วยลูกบอลใส เสมือนเทพีแห่งไข่มุกที่เป็นอมตะ แฝงด้วยพลังแห่งยุคสมัยนั่นเอง ชุดออกแบบโดย ฟรองก์ สุทธิสรอินสม และสมายริชากรเมฆสุวรรณ ตัดเย็บโดยร้านห้องทำชุดบายฟรองก์และห้องเสื้อสมายเวย์
วันนี้นะคะของจังหวัดระนองก็มาในธีมไข่มุกเมืองระนองนั่นเองค่ะเป็นราชินี Queen of Pearl ไข่มุกค่ะ
เป็นยังไงมั่งชุดมันหนักแค่ไหนยังไง
หนักมากชุดหนักมากๆค่ะ ตอนที่อยู่ในบอลลูนทุกคนจะชอบถามว่าหายใจออกไหมก็คือทุกคนไม่ต้องกลัวนะมันหายใจออกสิ่งที่เป็นปัญหาคือมองไม่เห็นค่ะ
ทำไมอ่ะมันทำไม
คือมันอยู่ในบอลลูนใช่ไหมคะมันก็จะมีความมัวนิดนึงแล้วพอเราเปิดไฟข้างในอ่ะมันสะท้อนกลับ
อ๋อ
มันก็เลยมองไม่เห็นแล้วก็ได้ยินไม่ค่อยชัดด้วยเราก็ต้องโฟกัสเอา
อืม
จริงๆมาด้วยชุดนี้กังวลไหมเพราะว่าไข่มุกส่วนใหญ่คนก็จะนึกถึงภูเก็ต ถ้า
ไม่ค่ะไม่
ภูเก็ตเขามาเป็นไข่มุกด้วยจะทำไง
เราก็ไม่ได้กลัวเพราะว่ามันก็มีหลักฐานอยู่ในคำขวัญจังหวัดอยู่แล้วว่าไข่มุกเมืองระนองเนาะ
อืมแล้วยังไงวันนี้เราถือว่าเรา present โอเค
ก็รู้สึกพอใจในระดับหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาแบบหนักนิดนึง แต่เราก็พยายามออกมาได้ดีที่สุดแล้วค่ะ
แบกมากี่กิโลประมาณกี่กิโลครับก๋อมแก๋ม
โห ไม่ทราบกิโลเลยค่ะ แต่หนักมาก คือถ้าถอดออกมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าสะโพกแดงมากตอนนี้เพราะมันกดลงเลยใช่
อืมอ่ะแล้วเป็นยังไงความพร้อม T-Pop เพราะเดี๋ยวเราต้องร้องเดี่ยวด้วยนี่
อุ๊ยก็พร้อมค่ะ ตอนนี้พยายามรักษาตัวให้หายได้ 100% อยู่ ตอนนี้ก็ยังมีแบบเป็นหวัดอยู่บ้าง แต่ว่าทำให้ได้ดีแน่นอน ทุกคนไม่ต้องห่วง ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
แล้วเราเลือกเพลงอะไรยังไงเราอันนี้เราได้มีการเลือกยังลูก
คือเราไม่ได้เลือกเอง แต่จะเป็นการจับฉลากค่ะ ใช่ ทั้ง คือทุกคนอ่ะจะได้ร้องเพลงคู่และกลุ่ม แต่คน
อ่ะ
5 คนที่ได้ร้องเดี่ยวก็จะมีเพลงเพิ่มขึ้นมา ทุกเพลงจับฉลากหมดเลย
อืมอย่างนี้มันมีแบบว่าถ้าจับมาแล้วแบบหนูไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
มีค่ะ มีคนเปลี่ยนอยู่เหมือนกันใช่แต่ของเราไม่ได้เปลี่ยนค่ะ
อ๋อ
ใช
อ๋อก็คือเรียกได้ว่าความพร้อมของเราแน่นอนเพราะเห็นในห้องดำแล้วก็บอกว่าหนูมาเพื่อ
่ พร้อมค่ะพร้อม
T-Pop อย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ หนูมาเพื่อ T-Pop หนูชัดเจนมาตลอด ใครถามหนูก็บอกว่าหนูมาเพื่อ T-Pop เพราะเรารู้บริบทตัวเองว่าเรามาในจุดไหนแล้วเราทำได้ดีที่สุด เราก็จะมุ่งทางนั้นเลย
อืมอ่ะขอกำลังใจหน่อยลูก
ก็อยากฝากทุกคนเชียร์แกมด้วยนะคะ T04 ในรอบของ T-Pop แล้วก็วันที่ 1 นี้อย่าลืมมาเชียร์กันด้วยนะคะ แกมได้ร้องเพลงเดี่ยวด้วยนะคะทุกคน แล้วก็วันที่ 3 กับ 6 ก็มาเชียร์ได้นะคะ